ชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงของ เดือนกรกฎาคมนี้ภายในวันที่ เก้า นั้นดาวพระศุกร์จะเข้าสู่ในราศีกรกฎซึ่งจะไปอยู่ ในเรือน ปุตตะก็ถือว่าดีจะทำอะไรจะมีการเริ่มต้น จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จชาวราศีกุมทุกท่านในช่วงนี้ ไม่ว่าท่านจะ ลงมือเริ่มผลิตผลผลิตหรือว่าจะทำการเกษตรกรอะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้ท่านรีบทำได้เลยชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสที่โดดเด่นดวงของท่านนั้นจะแข็งจะทำอะไรก็ครอบคลุมไปหมดรวมถึงในด้านของการงานการเงินโชคลาภ ในช่วงนี้ก็ถือว่ามีข่าวดีกับชาวราศีกุมในช่วงนี้ ถ้าหากว่าบางท่านนั้น ไม่รู้ว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้เป็นอย่างไรเราก็เข้ามาฟังในคลิปของเรา ในคลิปของเรานี้ก็คือคลิปของต้นไทรใหญ่ให้โชคซึ่งจะชี้แนะแนวทางให้มีความสว่างไสวกับชาวราศีกุมจะได้รู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีสิ่งไหนที่ เราเคยประจนภัยมาแล้วในช่วงที่เดือนที่แล้วนั้นบางทีเราก็มีความสำเร็จบางทีเราก็ ไม่พบกับความสำเร็จแต่ช่วงต่อไปนี้ชาวราศีกุม จะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ในวันชุใน ตั้งแต่ในวันศุกร์ ของวันที่เก้านี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีโอกาสที่ดีจะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในเรื่องของการงานดวงชะตาของท่านนั้นจะแลดูโดดเด่นขึ้นเรียกว่าเป็นช่วงฟื้นตัวหรือว่าฟื้นดวงชะตาที่ดีเปลี่ยนจากหนักให้กลับกลายมาเป็นเบา สิ่งที่ท่านเคยล้มเหลวก็จะไม่มีอีกต่อไปในช่วงนี้สำหรับท่านที่เกิดอยู่ ในราศีกุมภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ถ้าหากว่าท่านใดจะคิดเปิดกิจการ ค้าขายค้าขายหรือว่าจะทำการลงทุนอะไรก็จะเป็นกำไรที่ดี จะมีความเจริญรุ่งเรืองเงินทองก็จะไหลมาเทมาเข้ามาหาตัวท่าน หนี้สินที่ท่านเคยมีในครั้งก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านก็จะปลดปลด ปลดปล่อยหนี้สินได้ก็ถือว่าในเรื่องของการเงินท่านมีดีท่านมีธุรกิจดีๆเสริมอีกต่างหากในช่วงนี้ท่านจะได้มีเงินก้อนเข้ามาโปะหนี้โปะสินให้ท่านหลุดหรือว่าบางทีบางท่านนั้นได้มีการผ่อนส่งอะไรอยู่ในช่วงนี้ก็จะหลุดพ้นหมดทั้งนั้น จะทำให้ท่านเกิดความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันภายในช่วงของ เดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกุม จะดีมากกว่าในช่วงก่อนนั้นดวงชะตาของท่าน โดย ภาพรวมนั้นก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หรือว่าอยู่ในโภคทรัพย์คำว่าโภคทรัพย์นั้น ก็หมายความว่า คนเรานั้นก็จะมีโชคมีลาภอีกแต่หากการที่มีโชคมีลาภนั้น ไม่ได้หมายความว่าท่านจะต้องไปถูกหวยรวยเบอร์การที่มีโชคลาภนี้ก็หมายความว่า ท่านจะได้งานที่ทำที่ดี มีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่าน ในช่วงนี้เขาก็เรียกว่า เรียกว่ามีโชคมีลาภอีกแต่หากในช่วงนี้เงินทองจะเข้ามาหาท่านไม่ขาดสาย ก็ถือว่าภายในช่วงนี้นับ จากเดือนกรกฎาคมนี้ไปหาเดือนสิงหาคม ก็จะมีความสำเร็จอยู่ทุกด้าน ในเรื่องของ การเงินการงานนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีรวมถึงในเรื่องโชคลาภความรักความสำเร็จก็จะมีเข้ามาหาท่าน ท่านใดที่เคยทำเกษตรกรในช่วงนี้ ท่านก็จะมีผลผลิตที่มากมาย และจะมีกำไรอีกมากมายทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับการรับราชการก็จะมีการได้ เลื่อนตำแหน่งเจ้านายก็จะเห็นคุณค่าที่ท่านมีผลงานดีๆอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งอาจจะได้เลื่อนเงินเดือน มาหาท่านอีกในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ดีท่านก็จะได้ทำงานภายในช่วงนี้อีกบางทีบางท่านนั้นที่เคยนอนรองานอยู่ ไม่มีงานทำในช่วงนี้ท่านก็ จะมีงานทำถ้าหากว่าท่านใดรู้ตัวที่ผ่านมานั้นดวงไม่ค่อยดีแต่ต่อจากนี้ไปก็จะให้ท่านนั้น ดวงของท่านก็จะดีเกิดขึ้นในชาวราศีกุมภายในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด มีเงินมีทองก็อย่าลืมทำบุญทำทาน ทำบุญทำทานมันไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าไหว้พระในบ้าน หรือศาลพระภูมิศาลตายายก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน อีกต่างหากให้มีอำนาจและให้แข็งแกร่งเกิดขึ้น จะมีพลังในตัวเอง ใครที่คิดจะทำร้ายหรือจะมาทำอะไรเราในช่วงนี้ก็ จะทำอะไรเราไม่ได้ก็จะแพ้ภัยไปในตัวเขาเอง ในด้านของความรักในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้นถ้าหากว่าท่านใดยังเป็นโสด ช่วงนี้จะมีคนแอบมองคุณอยู่ภายในช่วงของเดือนกรกฎาคมติดต่อเดือนสิงหานั้นท่านอาจจะต้อง สละโสดก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านใด พบเนื้อคู่ก็อาจจะเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงในช่วงนี้แต่สำหรับท่าน ที่มีคู่อยู่แล้วในในช่วงนี้ ท่านจะพูดจะจาอะไร อย่าใช้อารมณ์เป็นเด็ดขาดอย่าใจร้อนการพูดการจานั้นให้ท่านมีสติยับยั้งไว้บ้างสิ่งไหนที่ควรพูดก็พูดสิ่งไหนที่ไม่ควรพูดก็อย่าไปพูดจะทำให้การ สมานฉันท์ในครัวเรือนของเรานั้นมีรอยร้าวได้การระแวงอีกอย่างหนึ่งการระแวงหรือว่าการหึงหวงอันนี้ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีจะทำอะไรก็ต้องใจเย็นๆเอาไว้ ท่านฟังคลิปของเราก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันบ้าง ว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการงาน โชคลาภก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในช่วงของ วันที่ เก้านี้ก็ถือว่าดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกรกฎยังมีอีกหนึ่งช่วง ในช่วงของวันที่สิบสามนั้น ดาวพระอังคารจะเข้าสู่ในราศีพฤษภช่วงนี้อีกช่วงหนึ่ง ชาวราศีกุมถ้าหากว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ให้ท่านรีบทำได้เลยการงานการเงินนั้นก็ จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นทำงาน ที่เรียกว่าอยู่ในชมในกลุ่มชนที่เรียกว่ามีมากก็จะร่วมหรือว่ารวมกันทำอันนี้ก็จะให้ความสำเร็จกันดี งานทุกสิ่งทุกอย่างก็จะออกมาประทับใจกับท่านผู้ได้พบเห็นไม่ว่าจะเป็นงานเบางานหนักหรืองานยากงานลำบากแค่ไหนชาวราศีกุมนั้นท่านก็บากบั่น ทำกันจนได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องการงานไม่มีปัญหาท่านอาจจะมีลูกน้องหรือว่ามีคนบริเวณหรือว่าบริวารรอบข้างนั้นมาช่วยเหลือท่านทำงานทุกสิ่งทุกอย่างอันไหนที่ว่ายากก็จะทำผ่านไปได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นมีความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงาน สำหรับการเงินนั้นท่านก็มีใช้มีสอยไม่ขาดมือ เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่าน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็ยิ่งดีใหญ่ไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้านหรือขายทางออนไลน์ก็จะมีคนเข้ามาสั่งออเดอร์กันมากมายท่านจะจัดส่ง เรียกว่าแทบไม่ทันในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ในช่วงของวันที่สิบสามที่ว่าดาวพระอังคารเข้าสู่ราศีพฤษภนี้ก็ถือว่า อยู่ในโชค ในเรียกว่าในเรือนราชาโชคจะทำอะไรก็จะดีไปทางนั้นสำหรับชาวราศีกุมก็ขอให้ทุกท่านตั้งอกตั้งใจทำให้ดีในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน จะพบปะสังสรรค์กับใครหรือว่าจะไปพูดจา เจรจาในเรื่องของการเงินการทองหรือว่าท่านจะไปเจรจาในเรื่องการงานในช่วงนี้ก็ให้ท่านเจรจาได้จะมีความสำเร็จอีกต่างหากจะทำอะไรก็ให้ท่านใจเย็นๆพูดจาไพเราะอ่อนหวานเพราะว่าชาวราศีกุมท่านก็เป็นคนอ่อนน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่แล้วท่านก็จะสำเร็จทำอะไรพูดอะไรในช่วงนี้ ไม่ว่าจะไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ท่านก็จะมีความสำเร็จทั้งนั้นถ้าหากว่าบางท่านบางรายไม่มีเงินไม่มีทองจะไปเอ่ยปากขอร้องกับใครท่านก็จะได้ เขาก็จะให้ความเมตตาให้ความสงสารกับท่านในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของดวงชะตาภายในภาพรวมของเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมจะมีความสุขความเจริญ จะทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นบางท่านถ้าหากว่ามีเงินมีทองมากมายก่ายกองเหลือเก็บเหลือใช้ก็นำเอาไปทำบุญทำทานกันบ้างจะเป็นการเสริมดวงชะตาของท่าน ให้แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นไปอีก ในช่วงนี้ก็ถือว่าทำอะไรก็ดีชาวราศีกุมจะมีลูกน้องมีบริวารบางท่านก็ นิยมยกย่องให้ท่านได้เป็นใหญ่เป็นโตบางท่านบางรายก็อาจได้เป็นผู้นำของชุมชนอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับงานบริษัทมีลูกน้องมีบริวารในช่วงนี้ก็มีลูกน้องรักใคร่ท่านดีบางคนหรือว่าบางท่านก็มี บริวารมาคอย ช่วยเหลือจะทำอะไรงานหนักงานเบาก็เข้ามาช่วยตัวเราก็ถือว่าในเรื่องการงานนั้นท่านมีความสนุกสนานกับในเรื่องการงานไม่ว่าท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของสุขภาพอีกเช่นเดียวกัน เรื่องสุขภาพของท่านภายในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังการติดเชื้อมาจากผู้อื่นอาจจะจิตติดเชื้อในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอันนี้อาทิเช่นโรคไข้หวัดปวดหัวตัวร้อนอาจจะมีเกิดขึ้นกับท่านได้ภายในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุอาจจะมีเรื่องเก่าๆเนี่ยโรคเก่าๆอาจจะกำเริบเกิดขึ้นกับตัวท่านได้ในเรื่องความดันไขมันเบาหวาน อันนี้ให้ท่านระวังบางท่านเป็นโรคภูมิแพ้อันนี้ก็ต้องพึ่งหมอ ให้ท่านไปพบหมอบ่อยครั้งก็จะไม่เป็นอะไรก็จะปลอดภัยกับตัวของท่านบางทีบางท่านนั้นอาจจะเป็นโรคเรียกว่าปวดเข่าปวดแข้งปวดขาอันนี้ก็เป็นเรื่องของธรรมดาของท่านที่สูงอายุในช่วงนี้จะทำอะไรชาวราศีกุมนั่นให้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านอยู่บ้านทำงานบ้านก็ให้ท่านระวังของอาจจะหล่นลงมาทับแข้งลาขาก็เป็นไปได้ ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของอุบัติเหตุถ้าหากว่าท่านใช้รถใช้ถนนก็ให้ระวังเขาไว้อาจจะมีบ้างก็เล็กๆน้อยๆในช่วงนี้ของชาวราศีกุมท่านฟังคลิปของเราแล้วถ้าหากว่าเห็นดีก็กดติดตามไว้และโปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังการทำนายทายดูนี้ก็ถือว่าบางท่านก็ตรงบางท่านก็ไม่ตรงเพราะว่าเราทำนายโดยภาพรวมเราไม่ได้ทำนายโดย เป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยก็แล้วกันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาฟังในช่องของเรา เป็นประจำนั่นก็คือช่องของต้นไทรใหญ่ให้โชค อาจจะพูดผิดพลั้งบ้างก็ขอประทานอภัยกับท่านผู้ฟังด้วยกันแล้วกันเอาไว้พบกันในคลิปต่อไป ครับสวัสดีทุกท่านครับ